บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด เดือนสิงหาคม สองห้าหกหก กลุ่มนี้ไม่ได้เงิน ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุดตอนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการประกาศออกมาแล้วว่าในเดือนสิงหาคมมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะไม่ได้เงิน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ฟังคลิปนี้ให้จบจะได้รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่า ถ้ารู้มีวิธีแก้ในคลิปนี้ให้คุณได้เงินแล้วให้รีบทำตามนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เงินในเดือนสิงหาคม หกหก เนี่ยเกิดจากการที่มีอยู่สองอย่างนะครับผม อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือคุณเนี่ยจะลงทะเบียนนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่านตั้งแต่ต้นอันนี้เนี่ยคนทุกคนทราบกันอยู่แล้วก็จะไม่ได้เงิน แต่จะมีกลุ่มหนึ่งคือผ่านทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แต่ยืนยันตัวตน เรียกได้ว่าช้ากว่าเพื่อนนะครับ ยืนยันตัวตนช้ากว่าคนอื่นเขา ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนนะครับในช่วงก็คือถ้าคุณไม่ได้ใช้หนึ่งสิงหานะครับ คือคุณยืนยันตัวตนช้ากว่านะครับ ก็คือช้ากว่าเวลานั้นนะครับ เช่นเนี่ย ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเป็นต้นไปใช่ไหมครับ เริ่มใช้สิทธิ์หนึ่งสิงหาเนี่ยก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเดือนสิงหาคุณไม่ได้เงินก็หมายความว่าคุณอาจจะใช้คือยืนยันตนช้าครับ อาจจะเป็นยืนยันตนในช่วงเดือนเดือนสิงหาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณยืนยันตนเดือนสิงหาคุณก็จะได้ใช้สิทธิ์ในเดือนต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อย ก็อาจจะเป็นเดือนสิงหาใช้สิทธิ์อาจจะเป็นเดือนอื่นนะครับ กันยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะใช้สิทธิ์ได้เงินเนี่ยให้เงินเข้าในเดือนสิงหา คุณต้องรีบยืนยันตัวตนนะครับ เนี่ยในช่วง ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเนี่ยรีบเลยนะครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเป็นต้นไปนะครับ อาจจะเป็นต้นๆนะครับของกรกฎาเนี่ยเพื่อให้ได้ใช้เงินนะครับยืนยันตนในช่วงกรกฎาก็ยังได้นะครับ เพื่อจะได้ใช้เงินในช่วงสิงหา ภายในเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยให้รีบยืนยันตนให้สำเร็จ เพื่อที่จะได้ใช้เงินในเดือนสิงหาที่จะเข้านะครับ แล้วก็เงินเนี่ยนอกจากเงินที่จะเข้าแล้วนะครับ เงินย้อนหลังคุณก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเงินย้อนหลังเนี่ยของรอบปกตินะครับ เขาจะให้สามเดือนสำหรับคนที่ยืนยันตนนะครับ วันสุดท้ายเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาเท่านั้นนะครับ และได้และได้ใช้เงินเนี่ยก็คือในกรกฎาคมแต่ในเดือนสิงหาจะไม่ได้ย้อนสามเดือนไม่ได้ย้อนหลังอะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะได้เงินเพียงเงินปกติ สามร้อย แล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ ในต้นเดือนวันที่หนึ่ง แล้วก็เงินส่วนค่ารถค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เบี้ยผู้พิการ เท่านี้เองที่คุณได้ก็คือได้เหมือนปกติแต่ไม่ได้เป็นเงินย้อนหลัง สาม เดือนก็คือ เก้าร้อย บาท สามร้อย สามร้อย สาม เดือนก็คือ เก้าร้อย นั่นเองครับ อันนี้ก็คือนำมาฝากกับทุกท่านนะครับ ให้สำหรับถ้าเกิดว่าคุณอยู่กลุ่มนี้เนี่ย หรือมีใครที่รอบตัวคุณอยู่กลุ่มนี้ บอกให้เขาไปรีบยืนยันตนด่วนเลย เพื่อที่จะได้ใช้เงินในเดือนสิงหาคม หกหก นี้นั่นเองครับ อันนี้ฝากเอาไว้ เพราะว่าหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยในส่วนนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ